สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่อง ARM Holding ค่ะ ชื่อนี้บางคนอาจจะเอ๊ะ ไม่คุ้นเท่าไหร่ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเทคโนโลยีออกแบบชิปของเขาอยู่ในอุปกรณ์รอบตัวเราเยอะมาก โดยเฉพาะมือถือนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะจากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ เนี่ยว่าจริง ๆ แล้ว ARM ทำอะไรกันแน่ จุดแข็งคืออะไร แล้วเขากำลังจะไปทางไหนต่อ
ครับ คือจริงๆ ARM นี่น่าสนใจมากตรงที่เขาไม่ได้ผลิตชิปเองเลยนะครับ โมเดลธุรกิจเขาคือขายสิทธิ์การออกแบบหรือ ไอ พี นะครับ
อ๋อ ขายพิมพ์เขียวว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำนองนั้นเลย ซึ่งมันทำให้ gross margin หรือกำไรขั้นต้นเขาสูงปรี๊ดเลยนะ เกือบเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ เพราะไม่ต้องมีโรงงานไม่ต้องแบกต้นทุนผลิตมหาศาล
อือหือ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นออกแบบไม่เน้นผลิต งั้นธุรกิจหลักๆ เขาคือออกแบบอะไรบ้างคะ
หลักๆ ก็คือสถาปัตยกรรม ซี พี ยู ครับ ที่เน้นเรื่องเออประหยัดพลังงานมากๆ ซึ่งอันเนี้ยแหละที่ทำให้เขาครองตลาดสมาร์ทโฟนไปเกือบหมดเลย เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ แล้วก็มีออกแบบ จี พี ยู ด้วย มีตัวเร่ง เอ ไอ ด้วยเหมือนกัน
แล้วรายได้มาจากไหนคะ ถ้าไม่ผลิตเอง
ก็มาจาก สอง ส่วนหลักๆ ครับ ส่วนใหญ่เลยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์มาจากค่าลิขสิทธิ์หรือ royalty
อ๋อ คือพอ Qualcomm หรือ Apple เอาแบบไปผลิตขาย ARM ก็ได้ส่วนแบ่ง
ใช่ครับ ได้ส่วนแบ่งตามจำนวนชิปที่ขายไป อีกส่วนหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นค่าธรรมเนียมใบอนุญาต หรือ licensing fee
คือจ่ายก่อนเพื่อเข้าถึงเทคโนโลยี
ครับ จ่ายตั้งแต่ตอนเอาแบบไปพัฒนาเลย
ตัวเลขก็น่าสนใจนะคะ เห็นว่ารายได้กำไรโตตลอด
ใช่ครับ ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ นี้ชัดเจนมาก รายได้จาก สองจุดเจ็ด พันล้านเหรียญไป สามจุดหก พันล้าน กำไรก็จากครึ่งพันล้านไป ศูนย์จุดแปด พันล้านเหรียญ
โห แสดงว่าคนต้องการ ไอ พี เขาเยอะจริง ๆ ลูกค้าก็เจ้าใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย Apple Samsung Qualcomm
ครับ เป็น บี ทู บี ชัดเจน
นอกจากตลาดมือถือที่ครองเกือบหมดแล้ว เขามองไปทางไหนต่ออีกคะ เห็นว่ามีไป Data Center กับรถยนต์ด้วย
ใช่เลยครับ ตอนนี้กำลังบุกหนักเลย ทั้ง Data Center แล้วก็ตลาดยานยนต์
โดยเลยไม่เขาขยายไปตรงนั้นได้คะ จุดแข็งเขาคืออะไร นอกจากเรื่องประหยัดไฟ
อืม นอกจากประหยัดไฟที่เป็นจุดขายหลักแล้วนะครับ ก็มีเรื่อง Ecosystem ที่แข็งแกร่งมาก
Ecosystem
ๆ ครับ คือมีนักพัฒนา มีเครื่องมือ มีซอฟต์แวร์รองรับเยอะแยะไปหมด มันทำให้คนเอาไปต่อง่าย
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจละ
แต่ก็ต้องเจอคู่แข่งเหมือนกันนะ อย่าง Intel กับ เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็ยังคุมตลาด พี ซี Server อยู่เยอะ เอ เอ็ม ดี ก็แข่งทั้ง ซี พี ยู จี พี ยู แล้วก็มีเอ่อที่น่าจับตามาก ๆ คือ RISC-V ครับ
RISC-V ชื่อแปลก ๆ คืออะไรคะ
มันเป็นสถาปัตยกรรมแบบ Open Source อะครับ คือเปิดใครก็เอาไปใช้ได้ฟรี ๆ เลย ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ใคร
ฮะ จริงดิ ฟรีเลยเหรอคะ แล้วแบบนี้ ARM ไม่แย่เหรอคะ
<laughs> ก็เป็นคำถามที่ดีครับ มันก็ดูเป็นภัยคุกคามตรงๆเลยนะ แต่ ARM เขาก็มีคูเมืองหรือเกราะป้องกันอยู่หลายชั้นเหมือนกันครับ
ยังไงคะ
อย่างแรกเลยคือ Network Effect ครับ ยิ่งคนใช้เยอะ ทั้งคนทำชิป คนเขียนโปรแกรม มันก็ยิ่งดึงดูดให้คนอื่นมาใช้ตาม อย่างที่ สอง คือ switching cost มันสูงมาก
ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยน
ใช่ครับ บริษัทที่ลงทุนกับ ARM ไปเยอะแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนไปใช้สถาปัตยกรรมอื่นอย่าง RISC-V เนี่ย มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนชิปไงครับ มันต้องแกะซอฟต์แวร์ ต้องฝึกคนใหม่ ลงทุนเยอะทั้งเงินทั้งเวลา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ง่ายเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ
ครับ แล้ว ARM มันก็กลายเป็นเหมือนเออมาตรฐานอุตสาหกรรมไปแล้วด้วย โดยเฉพาะฝั่งมือถือกับ ไอ โอ ที สุดท้ายคือ ไอ พี Portfolio ของ ARM เองก็เยอะและแข็งแกร่งมาก
โอเคค่ะ คือถึง RISC-V จะฟรี แต่ก็เจาะเข้ามาไม่ง่ายนัก เพราะปัจจัยพวกนี้ แล้วอนาคตล่ะคะ ดูเหมือน ARM มีแผนจะบุกตลาดที่เอ่อต้องการพลังประมวลผลสูงๆ มากขึ้น
ใช่ครับ อนาคตนี้น่าตื่นเต้นเลย คือเขาจะรุกเข้า เอ ไอ กับ Data Center มากขึ้นอีก เราจะเห็นความร่วมมือกับพวกผู้ให้บริการคลาวด์ใหญ่ ๆ อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Microsoft Azure ที่ใช้ชิปฐาน ARM มากขึ้นเรื่อย
อย่างชิป Graviton ของ เอ ดับเบิลยู เอส นี่ก็ ARM ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ตลาดรถยนต์นี่ก็เป้าใหญ่เลย พวก อี วี พวกระบบขับขี่อัตโนมัติเนี่ยต้องการชิปเยอะ แต่ก็ต้องประหยัดไฟด้วย
อือหือ ซึ่งเข้าทาง ARM เลย
ครับ แล้วก็พวก ไอ โอ ที Edge Computing อีกที่กำลังโตมาก
งั้นกลยุทธ์ปี สองพันยี่สิบห้า หรือหลังจากนี้ก็คือเอ่อต่อยอดจากฐานเดิมไปสู่ตลาดใหม่ๆ พวกนี้
ๆ ถูกต้องครับ ชัดเจนมาก คือดันสถาปัตยกรรมรุ่นใหม่ ARMv เก้า เข้า Data Center ให้ได้เยอะขึ้น พัฒนาชิปสำหรับรถยนต์โดยเฉพาะเลย แล้วก็ปรับโมเดล Licensing ให้มันยืดหยุ่นขึ้น ดึงดูดพวกสตาร์ทอัพลงทุนกับฝั่งนักพัฒนาเยอะๆอ้อแล้วก็พยายามกระจายความเสี่ยง ลดการพึ่งตลาดจีนด้วยครับ ถึงแม้ตอนนี้จะยังเป็นรายได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ตาม
ค่ะ เรื่องความเสี่ยงจากจีนนี่ก็สำคัญ ในภาวะการเมืองโลกแบบนี้ แต่ก็คงมีความเสี่ยงอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ หลักๆ ก็ยังเป็นการพึ่งตลาดสมาร์ทโฟนที่มันก็อาจจะเอ่อขึ้นขึ้นลงลงได้ ความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐจีน อันนี้กระทบแน่ ๆ แล้วก็ RISC-V ที่ถึงจะมี switching cost สูง แต่ก็อาจจะค่อยๆ แย่งส่วนแบ่งในตลาดใหม่ๆ ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็เรื่องค่าเงินครับ อันนี้ก็มีผล
สรุปแล้วก็คือ ARM เป็นผู้นำด้าน ไอ พี สำหรับชิปประหยัดพลังงาน ครองตลาดมือถือเหนียวแน่นมาก แล้วก็กำลังขยายไป เอ ไอ Data Centers รถยนต์อย่างจริงจังเลย ด้วยโมเดลธุรกิจที่กำไรดีมาก
ครับ แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า ในขณะที่ ARM กำลังขยายไปตลาดที่ต้องการ performance สูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่จุดแข็งดั้งเดิมเท่าเรื่องประหยัดไฟนะ แล้วก็ต้องเจอการแข่งขันจาก RISC-V ที่เป็นของฟรีและเปิดกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ARM จะยังรักษาความได้เปรียบแล้วก็ปรับตัว ปรับโมเดลธุรกิจยังไงให้โตต่อไปได้ยาวๆ อันนี้น่าติดตามครับ
ค่ะ ก็น่าติดตามจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ